วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมารีวิว Honda Civic โฉมใหม่นะครับ รหัส FE แล้วก็เป็นรุ่น EL Plus รุ่นกลางนะครับ ราคาเนี่ยถูกกว่ารุ่นท็อป RS 190,000 บาท อะไรแตกต่างกันบ้าง แล้วสิ่งที่มีอยู่ใน EL Plus เนี่ยรวมถึงสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรเพียงพอต่อการใช้งานหรือเปล่า วันนี้คุณผู้ชมตามเรามาเลยครับ เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับ Honda Civic โฉมใหม่ Generation ที่ 11 แล้วก็ตัวถังซีดาน รุ่นพวงมาลัยขวาเนี่ยเปิดตัวที่ไทยเป็นประเทศแรกในโลกเลยนะครับถ้าพวงมาลัยซ้ายตัวถังซีดานเนี่ยเปิดก่อนที่สหรัฐอเมริกา แต่ถ้าพวงมาลัยขวาผลิตบ้านเราด้วยนะครับโรงงานของ Honda Automobile ที่ปราจีนบุรี แล้วก็ลงโชว์รูมเรียบร้อยกันแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะมีโอกาสได้ลองสัมผัสได้ลองขับกันบ้างแล้ว แต่วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาลองเทียบดูครับกับรุ่นท็อปนะครับ RS กับรุ่น EL Plus ที่ราคาย่อมเยาวลงมาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แล้วรุ่น EL เนี่ยจะเพียงพอต่อการใช้งาน หรือไม่ต้องปีนไปจ่ายถึงราคา 1,199,900 บาทหรือเปล่านะครับ ราคาต่างกัน 190,000 บาท EL มีอะไร RS มีอะไรนะครับ ลองเทียบกันดูชัดๆ แล้วสมรรถนะการขับขี่จะเป็นอย่างไรนะครับ รูปโฉมภายนอกเนี่ยถ้าจอดคู่กันนะครับ หรือว่าขับผ่านๆใครช่างสังเกตหน่อยก็จะรู้ครับว่ารุ่นไหนเป็น RS รุ่นไหนเป็นตัวธรรมดา คือ RS เนี่ยเข้ามาพร้อมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับ ชุดแต่งสีดำรอบคันเลย สเกิร์ตเอย ตัวสปอยเลอร์ ตัวครีบฉลามด้านบนนะครับเสาอากาศ แล้วก็มี emblem RS อยู่ด้านท้าย รวมถึงล้อแม็กครับ แม็กอลลอยของรุ่น RS เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็เป็นลายที่โดดเด่นแตกต่างออกไป แล้วก็ขอบใหญ่กว่าด้วยนะครับ เป็นขอบ 17 แต่ถ้าเป็นรุ่น EL Plus หรือว่า EL ล้ออลลอยเนี่ยก็เป็นขอบ 16 นิ้ว แล้วก็เป็นสีแบบอลูมิเนียมปกติไม่ได้ปัดดำหรือว่าปัดเงาอะไรนะครับ ตัวถังภายนอกนะครับของ Civic โฉมใหม่ Generation ที่ 11 เนี่ยต้องบอกว่ายาวขึ้นกว้างขึ้นแล้วก็เตี้ยลงนะครับ โดยความยาวเนี่ยครับ 4,678 มิลลิเมตร อันนี้ยาวขึ้นกว่า Civic FC โฉมเก่า 48 มิลลิเมตร ส่วนความกว้างเนี่ยกว้างขึ้น 3 มิลลิเมตร เป็น 1,802 มิลลิเมตร ความสูงที่ผมบอกว่าเตี้ยลง 1 มิลลิเมตรนะครับ เหลือ 1,415 มิลลิเมตร แต่ความน่าสนใจอยู่ตรงระยะฐานล้อครับ 2,733 มิลลิเมตร กว้างขึ้นนะครับ 35 มิลลิเมตรเลยทีเดียวสำหรับระยะฐานล้อ ก็แน่นอนครับทั้ง 3 ตัวถังพิมพ์แม่พิมพ์มาบล็อกเดียวกันนะครับ ขนาดความยาวมิติต่างๆเนี่ยเท่ากันแน่นอน แล้วก็ตัวโฉมใหม่ generation ที่ 11 ของ Civic ที่ทำตลาดในบ้านเราเนี่ยก็เหลือแค่เครื่องยนต์เดียวนะครับ เป็นทางเลือกเดียวก็คือเบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบถอดรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.8 ลิตรออกไปนะครับ เหลือทำตลาดแต่รุ่นแบบเจ๋งๆเลยนะฮะ 3 รุ่นย่อย 1.5 ลิตรเทอร์โบ แล้วก็มีการปรับประสิทธิผลด้วยนะฮะ ก็เรี่ยวแรงเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็จาก 173 แรงม้าก็เป็น 178 แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้น 20 นิวตันเมตรนะครับเป็น 240 นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์ CVT ลงสู่ล้อคู่หน้านะครับที่สำคัญยังปรับให้รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์ E85 นะครับคือโฉมเดิม FC เนี่ยรองรับแค่ E20 คือการปรับมาได้ E85 นี่ก็ช่วยเรื่องภาษีสรรพสามิตเต็มๆนะครับจากที่เคยเสีย 25% ในโฉมเก่าโฉมเนี้ยภาษีเหลือ 20% นะครับก็ไปดูราคาได้ครับอย่างรุ่นท็อป RS เนี่ยที่ขาย 1,199,900 บาทเนี่ยราคาก็ถูกกว่าเดิมเกือบ 20,000 บาทนะครับแม้ว่าภาษีจะมีส่วนต่าง 5% แต่ก็ราคาก็ลดมา 20,000 บาทนะครับหรือว่าตัวเริ่มต้นอื่นๆนะครับก็เปิดมาตั้ง 964,900 บาท แล้วรุ่นกลางที่เรามารีวิวในวันนี้นะครับ EL Plus 1,009,900 บาท ก็มีติ่ง 900 มาทุกรุ่นเลยนะครับ Honda บอกไม่มีอะไรมากก็เป็นเทคนิคการตั้งราคา อย่างที่เรียนนะครับรุ่น RS เนี่ยโดดเด่นด้วยชุดแต่ง RS รอบคันนะครับล้ออลอยสีดำแบบนี้ขอบ 17 นะฮะเนี่ยสปอยเลอร์แล้วก็เสาอากาศครีบฉลาม นะครับไฟก็เป็นไฟแบบ Full LED นะครับส่วนความโดดเด่นที่เห็นชัดเจนก็เนี่ยครับปลายท่อไอเสียรุ่น RS เนี่ยจะโชว์ปลายท่อไอเสียนะครับเขาก็มีปลอกหนาๆตัวนี้เพิ่มเข้ามาให้ด้วยก็เหมือน RS สมที่แล้วนะฮะต้องโชว์ความสปอร์ตสักหน่อยแต่ถ้าเป็นรุ่น EL Plus หรือว่า EL เนี่ย ปลายท่อไอเสียจะถูกซ่อนไว้อยู่นะครับหลังกันชนเนี่ยครับแล้วก็ถ้าเป็นล้อรุ่น EL Plus เนี่ยฮะก็จะเป็นขอบ 16 นิ้วนะครับลายแบบเงินเงินอลูมิเนียมแบบนี้นะครับประกบกับยางฮันคุกนะครับ คันของ RS ก็ต้องยอมรับว่าดูโดดเด่นเต็มซุ้มกว่านะครับขับไปไหนใครก็รู้ครับว่าเป็นรุ่น RS ส่วนของเรานี่ก็ ไปเปลี่ยนเองก็ได้นะฮะจ่ายถูกกว่า 190,000นะครับออปชั่นต่างๆก็ลดทอนลงมาแต่เรื่องของแม็กเรื่องของยางเนี่ยผมเชื่อว่าสาวก Civic นี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนกันเองได้ครับ แล้วอีกจุดหนึ่งนะครับที่รุ่นท็อป Honda Civic RS ให้มาเพียงรุ่นย่อยเดียวนะครับก็คือนี่ครับ Honda Smart Key Card แบบนี้ครับกุญแจรีโมทเนี่ยครับคุณผู้ชมแต่ว่าอยู่ในรูปแบบของการ์ดพกพาสะดวกใส่กระเป๋าสตางค์ก็ได้นะครับใส่กระเป๋าหน้าอกเสื้อก็ได้นะครับไม่ได้ปูดๆนูนๆแบบนี้ถ้าซื้อ Honda Civic RS นะครับได้ Honda Smart Key Card แบบนี้1ใบแล้วก็จะได้กุญแจรีโมทอีก2ตัวรวมเป็น3ตัวนะครับแต่ถ้าซื้อ Honda Civic รุ่น EL Plus หรือว่ารุ่น EL เนี่ยครับจะไม่ได้ Honda Smart Key Card แบบนี้ก็จะได้แต่ตัวรีโมทแบบนี้มานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างครับของรุ่น EL Plus ว่ามีจุดเด่นอย่างไรแล้วที่ขาดไปจากรุ่น RS เพียงพอต่อการใช้งานไหมสวยงามเพียงพอไหมคุณผู้ชมตามผมมาครับไป มาลองดูความแตกต่างภายในห้องโดยสารบ้างนะครับนี่เบาะนี่ชัดเจนเลยนะฮะถ้าเป็นรุ่น EL Plus เนี่ยฝั่งคนขับปรับไฟฟ้าแต่ถ้าฝั่งคนนั่งนะฮะนี่ถ้าเป็นรุ่น EL Plus นี่เป็นแมนนวลมือโยกนะครับแต่ถ้าเป็น RS เนี่ย ปรับไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับด้านหน้านะครับการออกแบบรวมๆ ชื่นชมเลยนะฮะตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วผมชอบมากตรงแผงแดชบอร์ดตรงช่องแอร์เนี่ยนะครับก็มีแผงเหมือนแผงรังผึ้งครับครอบทับอีกที ดูคลาสสิกสวยงามดีทีเดียวแล้วการปรับทิศทางของลมเนี่ยครับเป็นแบบจอยสติ๊กเนี่ยฮะ เป็นแบบแท่งหรรษาเนี่ยครับโยกปรับทิศทางได้ครับบนล่างซ้ายขวารวมถึงปุ่มปรับอุณหภูมิเพิ่มความแรงของพัดลมพวกนี้นะฮะเป็นวัสดุสัมผัสดีทีเดียวครับเป็นสีอลูมิเนียมเนี่ยนะฮะก็รวมๆดูเลโทรดูย้อนยุคครับสวยงามไปอีกแบบแล้วอย่างรุ่น EL Plus นะครับตัวเบาะเนี่ยใช้เบาะหนังแท้ผสมหนังเทียม ต่างจากรุ่น RS ที่จะดูโดดเด่นสปอร์ตกว่าถ้า RS เนี่ยเขาใช้หนังเทียมแล้วก็มีสลับด้วยหนังกลับ แล้วก็เดินด้ายด้วยสีแดงนะครับตะเข็บแดงทั้งตัวเบาะ ทั้งคันเกียร์ทั้งพวงมาลัยแต่ของเรานี่ก็เป็นเดินด้ายสีเทาๆเรียบๆไป ก็ดูเรียบๆไปอีกแบบหนึ่งนะอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันเลยก็คือหน้าจอนะครับอย่างหน้าจอกลาง ถ้าตัว EL Plus เนี่ยตรงนี้จะแค่7นิ้วนะครับ ตัว RS เนี่ยจะโดดเด่นกว่า RS นี่จะเป็น9นิ้วเลยนะครับควบคุมเครื่องเสียงการเชื่อมต่ออะไรตรงนี้แล้วหน้าจอหลังพวงมาลัยเนี่ยถ้าเป็นรุ่น EL Plus เนี่ย จะเป็นดิจิตอลแค่ครึ่งเดียวครับเป็นจอ TFT ครึ่งเดียวด้านซ้ายมีแสดงวัดรอบเครื่องยนต์และค่าต่างๆของรถ ส่วนด้านขวายังเป็นแบบอนาล็อกอยู่ครับเป็นเข็มรอบวัดความเร็วอยู่แต่ถ้าเป็นรุ่น RS น่ะ เป็นจอ TFT ดิจิตอลทั้งแผงเลยครับขนาดประมาณ10นิ้วนะอันนี้ก็โดดเด่นแตกต่างกัน แล้วก็ตัว RS เนี่ยยังมี Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์นะครับที่หลังพวงมาลัยแต่รุ่นอื่นๆอย่าง EL Plus กับ EL เนี่ยไม่มีแล้วก็แน่นอนครับ Wireless Charging มีแต่เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะล้นๆเป็นที่วางสิ่งของวางมือถือก็ได้แต่ไม่ชาร์จเท่านั้นเองนะครับและอีกจุดหนึ่งครับที่อยู่ใกล้ๆคันเกียร์นี่เห็นได้ชัดเลยถ้าเป็นรุ่น EL หรือว่า EL Plus เนี่ยโหมดการขับขี่ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มกดอยู่ตรงใกล้ๆคันเกียร์ก็เลือกได้เป็นแค่ Econ กับ Normal เท่านั้นเองนะครับ Econ นี่ก็ประหยัดน้ำมันหน่อยแล้วก็ Normal นี่ขับแบบปกติแต่ถ้าเป็น RS เขาจะเป็น ปุ่มแบบ Drive Select นะครับให้เลื่อนตรงนี้ได้นะครับปุ่มคนละแบบกันแล้วตัว RS เนี่ยเลือกได้เป็นแบบ Sport Mode Normal Mode แล้วก็ Econ นะครับเป็น Drive Select เลือกตรงกลางตรงนี้นะ ส่วนมาตรฐานความปลอดภัยที่ Honda Civic ใส่เป็นมาตรฐานครบทุกรุ่นย่อยนะครับ ก็ดิสเบรก4ล้ออันนี้แน่นอน แล้วก็ Honda Sensing นะครับที่มีกล้องรอบคันแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับ ก็ตรวจจับคนเดินถนนนะครับ ตรวจจับการชนด้านหน้าช่วยเบรกให้ด้วยนะครับ เรื่องของการควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางวิ่งนะครับ ตรงนี้ก็มี แล้วก็ระบบ Cruise Control แบบแปรผันตามรถคันหน้าก็มีมาให้นะครับ อยู่ใน Honda Sensing เหล่านี้นะครับเป็นมาตรฐาน แล้วก็พวก ระบบเบรก ABS EBD BA พวกนี้มีหมดนะครับ ส่วนถุงลมนี่ให้มาเต็มๆ 6 ลูกเลยนะฮะ คู่หน้าด้านข้างของคู่หน้าแล้วก็ม่านด้านข้างครับ อันนี้ย้ำอีกทีเป็นมาตรฐานทุกรุ่นย่อยครับ อีกหนึ่งฟังก์ชันไฮไลท์ของ Honda ที่ใส่มาในรถยนต์หลาย ๆ รุ่นแล้วนะครับ แล้วก็มีใน Civic ด้วยเช่นกันก็คือ Honda Lane Watch นะครับ แต่คราวนี้ก็มีเฉพาะรุ่นท็อป RS เท่านั้นนะ ตัว EL ตัว EL Plus ไม่มี ก็ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวด้านซ้ายนะครับ ตัวกล้องที่อยู่กับกระจกมองข้างเนี่ย ก็จะทำงานแล้วก็สะท้อนภาพมาที่จอแสดงผลตรงกลางตรงนี้นะครับ ก็เพิ่มมุมมองนะฮะสำหรับมุมมองด้านซ้ายที่เขามองว่าคนขับอาจจะบีบแคบไปสักหน่อยนะครับ ก็ใส่มาใน Accord ใส่มาใน Civic นะครับสำหรับ Honda Lane Watch แต่ก็มีเฉพาะในรุ่น RS เท่านั้นนะครับ RS ยังมาพร้อมกระจกตัดแสงนะครับ แต่ถ้ารุ่น EL Plus เนี่ยเป็นกระจกธรรมดานะครับ ขับกลางคืนนี่ก็ต้องลุ้นหน่อยนะลุ้นหน่อยนะครับ Honda Civic โฉมใหม่ Generation ที่ 11 นะครับ รหัสตัวถัง FE ตัวที่ผมขับนี่รุ่นย่อย EL Plus นะครับ ราคา 1,009,900 บาท ถูกกว่าตัวท็อป RS 190,000 บาท ก็อย่างที่ไล่ออปชันให้ดูนะครับ มีความแตกต่างกัน ก็ลดทอนเรื่องความสวยออปชันอำนวยความสะดวกความปลอดภัยลดลงไป แต่สิ่งจำเป็นสิ่งพื้นฐานที่ต้องมีเรื่องความปลอดภัย ก็มีให้แบบจัดหนักอัดเต็มนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่า Civic ยุคนี้นี่เป็น Civic ที่ยกระดับขึ้นไปทั้งมาตรฐานของตัวรถนะครับ สมรรถนะต่างๆ รวมถึงราคาด้วยเช่นกันนะครับ อย่างตัวเริ่มต้นนี่ 960,000 เข้าไปแล้วนะครับ รุ่นกลางของเรานี่ก็ประมาณล้านนิดๆ ตัวท็อปนี่เกือบ1.2 ล้านนะฮะ ดังนั้นก็ต้องยอมรับว่าลดระดับราคา 900,000 1 ล้านเนี่ยครับตัวเลือกในตลาดเยอะแล้วนะครับ หรือถ้าในกลุ่มเนี้ยนะครับ Toyota Corolla Altis ระดับราคาใกล้เคียงกันก็มีตัว GR นะครับ 1.8 หรือตัวรุ่นไฮบริดที่เป็นตัวขายของ Toyota Corolla Altis เขารวมถึง Mazda 3 นะครับที่ใช้เครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร เหล่านี้นี่ Honda Civic ขายดีสุดนะครับ 4-5 ปีที่ผ่านมาตัวถัง FC นี่ทิ้ง Toyota ทิ้ง Mazda 3 กระจุยเลยนะครับ ก็ราคาประมาณนี้หลายคนก็ยังเชื่อมั่นยังมั่นใจกับการที่เป็น Civic โฉมใหม่อยู่แต่ปัญหาตอนนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเลือกตัวไหนดี ระหว่างตัว RS ตัวท็อปนะครับ ตัวกลาง EL Plus หรือว่าตัวเริ่มต้นตัว EL แต่ข้อมูลจากทาง Honda Automobile ประเทศไทยเนี่ยเขามองเอาไว้อย่างนี้ครับเขามองว่าจากการขายปีหนึ่งที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ 17,000 คันเนี่ยครับ สัดส่วนการขายในรุ่น EL Plus เนี่ยที่ผมขับอยู่เนี่ยครับจะขายดีที่สุดครับ สัดส่วนการขายนี่ 66% เลยจากทั้ง 3 รุ่นย่อยนะครับก็แสดงว่าคนอาจจะมองที่ราคา 1 ล้านเนี่ยครับเป็นราคาที่ เข้าถึงเป็นราคาที่ยอมจ่ายได้ อย่างที่ผมเรียนถ้ามันเกินไป ล้าน2ล้าน3นี่ก็อาจจะไปมองถึงตัวรถยนต์นั่งขนาดกลางไป Accord ไหมไป Camry ไหมหรือเป็น SUV ไหมนะครับแต่ยืนยันอีกทีครับแฟนพันธุ์แท้ Civic ก็ชอบ Civic ยิ่งโฉมเนี่ยถือว่าโดดเด่นแตกต่างเลยนะครับกล้าที่จะโดดเด่นนะฮะจากตัว FC ที่เป็นโฉบเฉี่ยวสไตล์สปอร์ตเดินตรงไหนนี่บาดคมตรงนั้นเลยนะฮะแต่โฉมนี้กลับมาเป็นรูปลักษณ์แบบ มนมนเหลี่ยมๆ less is more นะครับเรียบหรูดูดี นะฮะหรือการตกแต่งภายในนี่ย้อนยุคสไตล์เรโทรเลยดูจากช่องแอร์นี่ก็ได้นะครับก็เป็นความกล้าของวิศวกร Civic แล้วก็เป็นความมั่นใจในแบรนด์อย่างสูงมากเลยทีเดียวนะครับรุ่นกลาง EL Plus Honda มองว่าน่าจะขายดีที่สุดแน่ๆนะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยขับมานะฮะ หรือว่าดูจากราคาที่ต่าง 190,000นะครับเป็นผมนี่เจ็บทีเดียวจบเลยนะฮะคืออย่างเมื่อสักครู่ที่เอามาจอดคู่กัน2คันนะฮะคือถ้าเห็นคันนี้ก่อนเนี่ย ขึ้นโชว์รูมไปเห็นคันนี้คันเดียวเนี่ยเอ้ยแค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะครับราคา1ล้านก็อีก 9,900 บาทไอ้นี่ก็พอแล้วนะฮะแต่ถ้าคุณไปเทียบกับ RS นะฮะ Civic RS เนี่ยต้องบอกว่าเห็นชัดถึงความแตกต่างทั้งภายนอกภายใน แล้วถ้าซื้อด้วยการผ่อนนะฮะ leasing เช่าซื้อแบบนี้นะครับผมจ่ายทีเดียว190,000แล้วก็จบไปเลยดีกว่านะครับแม้ว่าราคาก็สูงหน่อยแต่ในตลาดตอนนี้ compact car ก็ราคาล้านกว่าทั้งนั้นแล้วนะครับถ้าเป็นรุ่น top ๆของแต่ละค่ายตอนนี้หลักๆก็ 3 ค่ายอย่างที่เรียน Corolla Altis Mazda 3 แล้วก็ Civic ของเราตัวนี้ที่เป็นแชมป์ในกลุ่ม Compact Car อยู่ในส่วนสมรรถนะการขับขี่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบอันนี้เรี่ยวแรงไม่มีปัญหานะครับตัวโฉมใหม่เนี่ย Civic FE เนี่ยขยับแรงม้าเพิ่มขึ้นด้วยนะครับอีก 5 ตัวจาก 173 แรงม้าเป็น 178 แรงม้า แล้วก็แรงบิดเนี่ย 240 นิวตันเมตรอันนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 20 นิวตันเมตรแล้วก็ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่อง CVT ลงสู่ล้อคู่หน้านะครับ ก็ยังขับดีขับสนุกอยู่ครับอัตราเร่งไม่มีปัญหาเลยขับในเมืองคล่องแคล่วนะครับ เหยียบเท่าไหร่มาเท่านั้นนะครับ แม้จะเป็นเกียร์ CVT แต่ก็ยังส่งกำลังได้ดีนะครับกระฉับกระเฉงใช้ได้ความเร็วปลายความเร็วกลางเนี่ยให้มาต่อเนื่องเลยนะครับส่วนการควบคุม handling ถ้าถามตัวผม ผมอยากให้หนักตึงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับแต่แน่นอน Honda ทำกลุ่มลูกค้า ก็ต้องเผื่อคุณผู้หญิงหรือว่าเซตค่าให้มันกลางๆเข้าไว้นะครับขับนี่ก็สบายดีนะครับ นุ่มนวลในเมืองทั้งช่วงล่างทั้งการควบคุมด้วยนะคุณผู้ชมแต่ถ้า แหมสายบู๊สไตล์ดุดันนี่อาจจะชอบให้มันสปอร์ตให้มันตึงกว่านี้อีกหน่อยนะครับทั้งเรื่องของการควบคุมเรื่องของช่วงล่างนะฮะ แล้วตัว RS ที่ผมเอามาเทียบกันเนี่ยแต่ยังไม่ได้ขับนะครับแต่ดูจากสเปคต่างๆเนี่ยไม่แน่ใจว่า Honda จะ เซตให้สปอร์ตมากขึ้นหรือเปล่าเรื่องของช่วงล่างนะครับ คือตัวล้อเนี่ยก็ต่างกันนิ้วหนึ่งนะครับ RS ก็ขอบ 17 ตัวนี้ขอบ 16 ซีรีส์ยางนี่ก็ต่างกัน step หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวหน้ายางเนี่ยก็ 215 เหมือนกันนะครับ ก็เรื่องของช่วงล่างเรื่องสปริงเรื่องโช้คอัพเนี่ยไม่แน่ใจว่าคนละเบอร์หรือเปล่าแต่ของ EL Plus ตัวนี้ต้องบอกว่ากลางๆครับนุ่มนวลขับขี่สบายช่วงล่างการควบคุมก็อาจจะไม่ได้ถึงกับเป็น best in class นะฮะเฉพาะเรื่องช่วงล่างหรือการควบคุมนะครับเพราะว่าตัว Altis หรือว่าตัว Mazda 3 ตัวนั้นก็ทำออกมาดีแต่ถ้าวัดสมรรถนะของเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 1.5 ลิตรเทอร์โบบล็อกนี้นี่ต้องบอกว่าจี๊ดจ๊าดนะครับสู้ได้ทุกยี่ห้อแน่นอนขณะที่อัตราบริโภคน้ำมันนะครับเฉลี่ยตาม Eco Sticker เนี่ย Civic โฉมใหม่เคลมเอาไว้ที่ 17.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ การขับขี่จริงของผมวันนี้มีทั้งยิงยาวตรงๆทางไกลใช้ความเร็วสูงมีรถติดในเมืองบ้างนะครับแล้วก็ขับย่านความเร็วกลางๆบ้าง ตัวเลขหน้าจอแสดงผลนี่เห็นอยู่ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยครับสบายๆก็สรุปส่งท้ายซื้อตัวไหนดีระหว่าง EL Plus กับตัว RS ตัวท็อปนะครับราคาต่างกัน 190,000 โหออปชั่นนี่ก็ต่างกันพอสมควรนะครับ อย่างที่เรียนถ้าเป็นผมไปตัวท็อป RS ครับเจ็บทีเดียวจบนะฮะส่วนใครคิดว่าไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีกเกือบ 200,000 เพราะว่าออปชั่นต่างๆที่ให้มาเนี่ยดูแล้วก็ไม่ได้ใช้ นะครับความสวยงามแบบ RS ก็แบบโอ้โหอาจจะดูแล้วก็ไม่ชอบก็ได้นะครับ รุ่น EL Plus ซึ่ง Honda เขามองว่าเอ้ยลูกค้าก็อาจจะซื้อมากที่สุดนะครับเป็นสัดส่วน 66% อย่างที่ผมบอกเนี่ยก็ไม่ใช่ความคิดที่ผิดนะครับเก็บเงินอีก 200,000 เอาไปเติมน้ำมันนะครับเพราะอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่ใน EL Plus เนี่ยก็ถือว่าให้มาเยอะพอสมควรแล้วครับ